มาแล้วนะตะแทรมาแล้วนะสบายเขียวนะ หรือแถวโรงเรียนกระสังสามัคคีลูกศิษย์แถวนั้นแหละ ผมไม่เคยสอนออกแถวนั้นนะเป็นแต่ไปกิน ข้าวกินปลาแถวนั้นนะกันโอ้ยจะดูเจอกรรมการคนแรกนี่เดี้ยงแล้ว รอบ เรื่อยจ่อ เนี่ยถ้าเจอคนที่สองเดี้ยงกว่านี้นะนี่ โอ้ย พี่น้อง ผู้ชมแกว่งแอกที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ทำไมผมไม่พากช่วงเขาแกว่งแอกนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการรบกวนเสียงแอก ของคณะกรรมการและพี่น้องที่ฟังแอกนะครับต้องกราบขออภัยนะครับปกติแล้วผมคนขี้คุยนะครับผมพูดเยอะนะครับ แต่ไม่ใช่ดาบเยอะนะครับหมวดเยอะนะครับ เวลาเราเนี่ยมีตำรวจเยอะนะครับมีตำรวจเยอะมากครับ เยอะคนเดียว ภาคินพิรางรำนะครับนามสกุลนี้แถวบ้านสี่เหลี่ยมก็มีนะครับพิรางรำนะครับ ไหว้ครูไอ้ยสลับไว้หน่อย ไอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขามาแกว่งไม่ใช่ยิง นะไม่ยิงเขาทำไม นั่นสวัสดีครับพร้อมยังครับ เซินเซินเซินนายเซิน
โอ้งานรีบเนาะพูดง่าย
บอกเอา
ช่วยจำนี่ไหมห้องขวา
พร้อมยังครับ พร้อม เริ่ม
จับเลยไอ้เตยเอ้ย
เอาเดี๋ยว เอาเป็นไรนะ ไม่ได้เป๊กสักเป๊กหนึ่ง